ดูดวงชาวราศีมีน นะครับดวงชะตาโอกาสทองจะมีเข้ามาในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงนี้จะมีโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาแล้ว นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาท่านอาจจะได้นะผมมีราชสีห์มานอนซบตักก็คือว่าเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งถ้วยทอง นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งบ้านจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาของท่านม้าพยองในดวงชะตา เทพเทวดาฟ้าดินนะเข้ามาโดนจิตโดนใจแต่ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้ามีดปักเต็มหลัง ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่านเพราะฉะนั้นใจเย็นๆไม่ต้องเร่งรีบนะผมสุขสบายเข้าไว้เพราะว่าด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งไฮพิเทศเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาพอตัวเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้ท่านลำบากแน่นอน นะผมเทมเรนบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแจ่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย พระราชาแห่งถ้วยจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย เขาเรียกว่าอะไรจะเกิดความมั่งคั่งมั่นคงเกิดความแช่มชื่น ดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตให้ไปไกลสุดขอบฟ้าไกลดวงชะตานี้แก้วแหวนเงินทองจะรอท่านอยู่ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันชาวราศีมีนต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีตกตำแหน่งก้าวไม้เท้า บอกได้เลยว่าท่านอดทนอดกลั้นมานานแล้วท่านควรที่จะต้องอดทนให้อย่างมากที่สุดมากกว่านี้เพราะว่าเหรียญใหญ่กำลังจะเข้ามา เหรียญใหญ่บรรเริ่ม Eight of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตาอดทนอดกลั้นมานานถึงเวลาแล้วข้าพเจ้าจะรวยเป็นเศรษฐี นะผมเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาสายยานทวยเทพ นะผมเข้ามาปกปักคุ้มครองรักษานะผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าแต่ว่าทำอะไรท่านไม่ได้ ให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาของท่านจะตกตำแหน่งเอ็มเพส นะผมเดี๋ยวก็เจริญเดี๋ยวก็เฮงเดี๋ยวก็ปังเดี๋ยวก็ประสบความสำเร็จการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้านะบริวารอันการใกล้เนี่ยจะคอยช่วยเหลือ นะครับผม ปกปักคุ้มครองรักษาเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องสังเกตคนที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยนะครับผมจะคอยช่วยเหลือปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันจะได้มีข่าวดี ดวงชะตาของคุณตกตำแหน่งเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นก็ให้ให้ไปเถอะครับผมให้คนที่ดีให้คนที่ใช่ยังไงก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายสองเหรียญทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นมันสับอาจจะสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ยังไงก็แล้วแต่ให้ท่านอดทนอดกลั้นเพื่อจะรอบุญกุศลวาสนาลงมากดทับ นะผมเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา The World มันเกิดขึ้นในโชคชะตาส่งมอบดวงแก้วมณีสมบัติโลกมนุษย์ให้แก่ท่านท่านก็เป็นเศรษฐีไงครับไม่เอาหรอกครับเพราะฉะนั้นจงรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองอย่างมีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงแม้ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าจะทำให้ท่านนอนไม่หลับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอดทนอดกลั้นแต่ว่าขอทำนายว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวก็เจริญไม่นานหรอกเดี๋ยวเรื่องร้ายๆก็ผ่านไปไม่นานหรอกเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องราวเรื่องราวต่างๆที่ย่ำแย่ก็จะผ่านไปมันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องเจริญเพราะว่าปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง นะปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา นะผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ครับขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับสวัสดีครับ